สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ กับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับวันนี้ก็เริ่มต้นที่ เราเป็นฝั่งเดินก่อน เขาออกแนวจะเป็นกองโจรขึ้นทรงนี้ครับ มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นมานี่ มาแล้วกองโจร กองโจรกองโจรกองโจรสองหน้านะครับตัวนี้ ขึ้นมานี่ ไปทรงนี้ ไปทรงนี้ทรงนี้ มานี่ ไปนี่ครับผมขึ้นมานี่ เล่นยากนะครับกับกองโจรสองหน้านี่ ขึ้นมา ไปครับผม เอาละครับ เราเริ่มเดินยากแล้วต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไปต่อขึ้นไป <coughs> ขึ้นมาเบียด18 15เพื่อเข้ากิน เบียด18 15ต่อครับผม ต่ออีกครั้งหนึ่งต่อตัดไปเลย ต่อตัดอีกครั้งหนึ่ง เขาก็เริ่มเดินยากเหมือนกันนะครับ เหลือ20 24เหลือ20 24เดินลงมา เบียดนะครับเราตัดสินใจเบียดเพื่อไปเข้าฮอต เบียดเลย มานี่ ลงไป เอาละทีนี้โดนครับเรียบร้อยครับช็อตนี้เข้าทางเราเลย โอ้สวยงามนะครับดอกนี้1 2 3กิน3กองโจรนะครับ คู่แข่งยอมแพ้เลย โอเคครับ มานี่กระดานที่2ไม่รู้ว่าเดินโอ้ไม่เดินกองโจรไว้นึกว่าแต่เขาจะเดินกองโจรนะครับ ขึ้นไป ขึ้นมานี่ ขึ้นไป ออกแนวนี้ เราก็ย่อๆไว้ก่อน อีปุ้มครับ รับปุ้มรับปุ้มมานี่ รับตัวนี้ปกติ มานี่ ขึ้นมา ให้ยิงสองเลย ยิงเข้ามานะครับยิงเข้ามาแล้ว โอเคโทษที กินไปทางนี้ เดินไหนดี ต่อนะครับตัดสินใจต่อนะครับก็เดินถูกนะเนี่ยอันนี้คือเดินถูกนะครับ ยังถูกอยู่ยังไม่พลาดนะครับฝั่งญี่ปุ่น มานี่ ไปนี่ครับผมไปนี่ก่อน มานี่ เราอย่าพลาดก็พอนะครับ <laughs> สิ่งสำคัญคือเราอย่าพลาดก็พอ ขึ้นมานี่ <coughs> กิน ขึ้นไป ต่อกินคนละตัว ตรงนี้เหมือนเราจะเพลียงนิดนึงเพลียงพล้ำนิดนึง ยังประคองตัวอยู่ได้ครับยังประคองตัวอยู่ได้ มานี่ ขึ้นมานี่ ลงไปนี่ แต่เรายังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ สิ่งสำคัญคือเรายังเข้าฮอตไม่ได้และอย่าเพิ่งเข้าเด็ดขาด เดินตัวอื่นประคองไปก่อน แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะไล่จับกินหมายเลข14ได้นะ จับกินไม่ได้ ได้แต่มากันไว้ก่อนเราก็ขึ้นไป ช็อตนี้มันจะออกเสมอนะถ้าไม่มีใครผิด เขาจับกินตรงกลาง เราก็กินพร้อมกันตัวนี้นะครับ เนี่ยออกเสมอนะครับออกเสมอแล้ว มานี่ หลบมาทางนี้ก่อน หลบมาทางนี้หลบมาทางนี้ มานี่นะครับมานี่มานี่เราก็ ลงไปเข้าฮอต มานี่ ไป ไป เสมอ โอเค <coughs> สวัสดีครับมาดูคู่ที่2เจอคนเดิมนะครับเจอคนเดิมเลย คนเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราเดินก่อน เมื่อกี้เราได้กิน3ท้ายเกมไปแล้วเนาะ ช่วงที่เดินรับกองโจรดูคราวนี้ว่าเขาจะเล่นกองโจรไหมเอ่ย เขาเล่นส่ง5แต้มนะครับ เล่นส่งเป็น5แต้ม โอ้เป็นย่อสั้นครับผม เป็นย่อสั้นแล้ว เราเป็นปุ้มนะครับเราเป็นปุ้ม ส่งนี้ส่งนี้ ออกมาตัวนี้ ผมตั้งต่อดีกว่าเพื่อความปลอดภัย แต่ใจหนึ่งก็อยากเดิน18 14อยู่นะแต่ยังไม่กล้าเดินนะครับ ดูแล้วคนนี้น่าจะเตรียมแผนมาดีเลย ขึ้นไปนี่ดูสิขึ้นไปนี่ดูสิ มานี่ <coughs> กลัวอย่างเดียวกลัวเดิน กลัวเราเดินติดแต้มแพ้ตอนเนี้ย มันทะแม่งทะแม่งไงไม่รู้ เอาไปต่อไปครับผมต่อไปเพราะว่างั้นเขาจะตัดหางเรา13 17ถ้าเราไม่ต่อทิ้งออก เดี๋ยวเขาจะมาตัดหางเราอีก ขึ้นมาทรงนี้ ไปนี่ครับ เผื่อเขาเดินเข้ามา ตัวนี้ มานี่30 25เตรียมตัว2เตรียมต่อ2 18 15นี้นะครับเขาด้วยการเส้นตัดข้างนี้ออกไป ปิดตัวนี้ก่อนไม่ให้แทรกเข้ามา เขา เริ่มจะหมดตัวเดินแล้วนะ พอเดินตัวนี้ปุ๊บก็โดนแทรกกินฟรีอยู่แล้ว อย่างมากก็มาเข้าฮอตนะครับอย่างมากสุดก็มาเข้าฮอตลงมานี่ ขึ้นไป <coughs> มานี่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  ภาวนาให้เขาเข้ากิน นะครับเข้านี่แล้ว กินไป กินไปนี่17 14ไปนี่ ภาวนาให้เขาเข้ากินนะครับ18 15ไปนี่18 15ไป เรากิน2ไปตบหมายเลข4ล็อกกินฟรีอีก1ตัว ปิดพอปิดเข้ามาปุ๊บเราก็เข้าฮอต สายยาวทางนี้ขวางอีกตัวหนึ่ง มานี่ ล็อกกินฟรี1ตัว <coughs> ลงมานี่ก็กิน2เรียบร้อยครับ ถึงตาเขาเดินก่อนบ้างทีนี้ ขึ้นไป มานี่ โอเคมานี่ขึ้นไป เตรียมเป็นทรงดาวค้ำไว้ก่อนนะครับเตรียมเป็นทรงดาว เขาขึ้นมากึ่งๆเขาน่าจะเป็นญี่ปุ่มหรือเปล่าตัวนี้นะครับโอ้ไม่ใช่เป็นอีโต้แล้วครับ เป็นอีโต้แล้ว โอ้คนนี้เดินได้หลายแบบเว้ย <laughs> ตาที่แล้วเขาเดินอีปุ่มเนาะตานี้เขาซัดอีโต้มาเลย เดินได้หลายแบบมากเลยนะครับคนนี้ สุดยอดเลย มาครับผม แกเดิน4เกมแกเดินไม่ซ้ำกันเลยนะครับ สุดยอดเลย มานี่ครับ ขึ้นไปตัวนี้ ขึ้นมาตัวนี้ เบียดไว้ก่อนเบียดไว้ก่อนตัวนี้ เบียดอีโต้ เบียดอีโต้เบียดอีโต้ มาทรงนี้ครับ ขึ้นมานี่ ขึ้นไปครับผม ขึ้นไปขึ้นไป คู่แข่งคิดอยู่รอสักครู่นะครับท่านผู้ชม ท้ายเกมแล้วแหละนะครับ ท้ายเกมแล้ว มานี่ ต่อ2เลย2แลก2นะครับ เรากิน ไปตกนี่เลยกินไปตกนู้นนะครับ และเขาก็ต้องเข้าฮอตเพราะไม่งั้นเขาโดนกิน เขามานี่ ไปนี่ก่อนให้เขากินฟรี1ตัวไปนี่ แล้วเรา มานี่สวยงามที่สุดส่งเข้าประกวดแต้มนี้ มานี่1 2 3นะครับ กิน3อีโต้กิน3กองโจรแล้วก็มากิน3อีโต้ ไปครับ เรียบร้อยครับผม